ก็นี่เป็นอัปเดตให้ฟังอีกรุ่นหนึ่งครับ ก็คือตัว Jaecoo เจ็ด SHS หรือ Super Hybrid System
อือฮึ
ก็รุ่นนี้เหมือนเราเคยคุยกันทีหนึ่งเรื่องว่าสเปค ตอนนั้นยังแบบพูดแต่สเปคอะยังไม่พูดถึงของราคานะ ราคาเนี่ยเขาก็เปิดก่อน Big Motor Sale แล้วก็ตอนนี้เคาะราคา สอง รุ่นย่อย ก็จะมีรุ่น Dynamic ที่เริ่มต้น แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ตัว Max เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มีโปรก็บอกว่าให้ Home Charger ให้ฟรีสายชาร์จ วี ทู แอล แล้วก็มีราคาจองอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบแปด บาท หรือว่ารับส่วนลด แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท ก็รับส่วนลดประมาณหมื่นหนึ่งละกัน คันเนี้ยก็ถือว่าเป็นอ่า Plug-in Hybrid จากแบรนด์ Jaecoo รูปร่างหน้าตาเราก็ไม่ต้องพูดถึงกันนะครับ เหมือน Land Rover เราเคยเคยกัน
ถือว่า รุ่นใหญ่สุดในไลน์เข้าไหมพี่ตอนนี้เขาเปิดอะไรมาบ้างห้า
ใช่ ตอนนี้มีห้าใช่
หกเจ็ด
ห้า หก เจ็ด ตัว Jaecoo ไฟว์ก็เป็น อี วี ในราคาที่แบบตีตลาดมาแล้วอ่ะ
อืม
ห้าแสนหก
โหแล้ว
ห้าแสนเก้า
น่าจะเดือดนะเพราะว่าที่งาน Big Motor Sale นี่บูธนี่คนบึ้มบั้มเลยนะ
ใช่ ในแบรนด์ Jaecoo คนไปดู Jaecoo ไฟว์กันเยอะมากเขาวางตัวเนี้ยที่เป็น
อืม
Plug-in Hybrid แปดแสนเก้า กับ เก้าแสนเก้า โดย สอง ตัวเนี้ยพี่จะบอกว่ามันมีความแตกต่างตัว Jaecoo ไฟว์และ หก ก็คือคันนี้เป็นผลิตที่มาเลเซีย ถ้าเราไปดูรถคันจริงภายในงานก็จะเห็นแบบเรื่องออปชันต่างๆนู่นนี่นั่นหมดแล้ว รวมถึงกับการผลิตนำเข้าเครื่อง Plug-in ไม่จำเป็นต้องที่จีนมาเลได้ภาษีจะเสียเรื่องสรรพสามิตเสียอะไรบ้าง
สวยนะอันจริงอ่ะผมว่าดูใหญ่ดิ
หรอใช่ไหมด้วยความที่เป็นทรงนี้ทรงออก
อืม
boxy boxy เหมือน Land Rover ตัวนี้เหมือนสปอร์ตมั้งหรือเหมือน Evoque เหมือนสปอร์ตเสา C ลาดลงมาอ่าแล้วก็
ลาดลงหน่อย
black top ตั้งแต่เสา A เสา B เสา C เสา D ด้านด้านหน้าก็เป็นแบบกระจังหน้าแนวตั้งไฟเป็น แอล อี ดี Daylight อะไรก็แล้วแต่เคลมด้วยการวิ่งไฟฟ้าล้วน หนึ่งร้อยหก กิโลเมตรต่อหนึ่งชาร์จ
อืม
ไฮบริดเขาก็เคลมว่าวิ่งทั้งน้ำมันและไฟฟ้าทั้งหมดรวมกันกว่า หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตรต่อเบื้องแบตเตอรี่และน้ำมันเต็มเคลมอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสองแปด กิโลเมตรต่อลิตร ล้อลอยก็ให้ใหญ่นะ ให้ล้อขนาด สิบเก้า นิ้ว หลังคาให้เป็น panoramic sunroof แล้วก็ภายในค่อนข้างแบบใหญ่อะกว้าง
โอ้ดูดีคันเนี้ย
เนาะ คันจริงก็ไปเปิดดูมาไม่พี่ว่าโอเคเลย
ใช่
ซึ่งคันที่ไปเปิดดูมาก็ราคาตัว Max ราคา เก้าแสนเก้าหมื่น เดี๋ยวดูกันครับ ออปชั่นก็จัดเต็มไม่แตกต่างกับตัวไฟฟ้าคือมีระบบช่วยเหลือการขับมี เอ ดี เอ เอส สิบเก้า ฟังก์ชัน หลักๆที่คิดว่า Jaecoo เซเว่น น่าจะแบบมาแบบสำหรับคนที่ยังไม่พร้อมกับรถยนต์ไฟฟ้า เพราะว่ารถยนต์ไฟฟ้าวันนี้ก็ยังที่บอกว่ามันยังไม่เหมาะกับบางคนนะเนาะ กลุ่มเฉพาะกลุ่มคอนโด ตอนนี้ถ้าเป็นไฮบริดซูเปอร์ไฮบริดไม่ใช่
ตอบโจทย์
ตอบโจทย์มากกว่าไม่ต้องชาร์จก็ได้ มีจังหวะก็ไปชาร์จเอา
คุ้นเคยกับการเติมน้ำมันเหมือนเดิมแต่แค่มีตัวช่วยมาช่วยประหยัดขึ้น
ใช่ ใช่ เติมน้ำมันเหมือนเดิม และจังหวะที่เข้าเซเว่นก็ไปเข้าเสียบชาร์จได้จุดชาร์จได้
อืม
ชาร์จให้มีแบตเอาไว้ก็ดี มันก็จะประหยัด ยิ่งถ้าเป็นแบบรถบ้านอะนะ ที่แบบมีที่ชาร์จที่บ้านเสียบชาร์จ เอ ซี ทุกวันสบายเลย แทบจะไม่ต้องใช้น้ำมัน แต่ต้องบอกว่ารถกลุ่มที่เป็น Plug-in Hybrid จริงๆก็ต้องมีการติดเครื่องยนต์ ซึ่งตัวระบบรถเองก็จะแบบบังคับติดเราอะจะแจ้งมาให้เราติดเครื่องยนต์เอง
อือฮึ
บางหรือไม่บางครั้งจังหวะที่สตาร์ทก็จะติดเครื่องยนต์ขึ้นมาแล้วแต่แล้วแต่ฟังก์ชันของรถยนต์แต่ละรุ่น บางคัน สี่ห้า วันเดี๋ยวมันก็ติดระบบขึ้นมา เพื่อชาร์จมาให้ชาร์จเข้าแบตสิบสอง โวลต์มั่งให้ตัวระบบ
เครื่องยนต์มันทำงานสมบูรณ์
เครื่องยนต์ทำงานระบบแอร์อ่าใช่ มันต้องมีการติดขึ้นมา อันนี้มีข่าวประเด็นด้วยนะ ของ บี วาย ดี ในต่างประเทศ คือพวกกลุ่ม plug-in บางคนไม่ยอมสตาร์ทเขาตอนแรกพูดว่าฟีเจอร์ไม่จำเป็นต้องสตาร์ทก็ได้สักพักหนึ่งแอบอัปเดต โอ ที เอ เข้ามาให้ตัวรถติดเครื่องยนต์บอกรักษาความสมบูรณ์สภาพของเครื่องยนต์เออก็มีมีเรื่องแบบนี้ด้วย
อ๋อ
บางรุ่นบางคันที่เคลมว่าไม่ไม่จำเป็นต้องติดเครื่องยนต์อ่ะคือสุดท้ายก็ยังมาทำให้
สุดท้ายผมก็ว่าด้วยความที่เครื่องมันทำงานสองระบบอะเนาะ
ติดเครื่องยนต์ อืม
มันก็ควรจะต้องให้สองระบบมันทำงานสมบูรณ์อะ
อืม
จะแบบไปปิดระบบหนึ่งไปเลยมันก็ไม่ควรปะไม่รู้นะถ้าถามผมอะ
อืม ใช่ ในมุมที่ต่อให้เป็น plug-in hybrid อ่ะเราก็ควรขับเป็นแบบไฮบริดนะ
อืม
คือให้ระบบมันคิดคำนวณไปเลยว่าไม่
จังหวะไหนใช้
เออจังหวะไหนใช้น้ำมันใช้น้ำมันใช้ไฟฟ้าใช่ยิ่งถ้ามันระบบมันคำนวณให้ได้ช่วงไวๆบางทีการวิ่งด้วยมอเตอร์ไอ้การวิ่งด้วยเครื่องยนต์อ่ะประหยัดกว่า
มอเตอร์จังหวะใช้น้ำมัน
แล้วก็ไฟเก็บไว้ชิ่งวิ่งช้าๆสามสิบสี่สิบหกสิบพวกนี้อาจจะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าล้วนๆได้ แล้วก็มันทำให้ประหยัดน้ำมันดีอ่ะมันจะไปคำนวณประหยัดมากที่สุด แต่ถ้าเรากดเป็นระบบไฟฟ้าเลย เราวิ่งไปเกินร้อยอ่ะมันก็ยังใช้ไอ้นี่นะ ถ้ามันมีกำลังอื่น
ฝืนมันก็จะฝืนไปอีก
แบตมันลดไวมาก มันก็จะหมดไว ทุกครั้งอ่ะถ้าเป็นเรื่องของการขับประหยัดจริงๆนะ auto ไม่ต้องคิดมากให้ระบบทำงานไปที่ว่าตัวนี้ก็เป็นรถกึ่ง camping ได้นะ option เด่นๆเขาเลยอ่ะด้านหลังอ่ะมีแบบเป็นจอ home theater ด้วยนะเออก็คือเหมือนบางทีอาจจะแบบใช้เครื่องยนต์ แล้วให้เครื่องยนต์ติดปั่นไฟมีไฟใช้งานตลอดเวลา
เอาไอ้จอโปรเจคเตอร์นะแขวนฝาท้าย
อืม ใช่ เป็น option ติดมาเลย เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจะลองดูสำหรับคนที่แบบเชื่อมั่นเชื่อใจในแบรนด์ของโอโมดะแล้วก็ Jaecoo เวอร์ชัน Super Hybrid วันนี้ประกาศราคาสองรุ่นย่อยเรียบร้อยครับ
ครับ